สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมต้องไป งาน Hearthstone ประมาณบ่ายโมง ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวอะไรเสร็จกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไป ก็เลยถือโอกาสนะครับ จะเอากล้องตัวนี้เนี่ยไปถ่าย vlog ข้างนอกด้วยนะครับ โดยเลนส์ที่ใช้ถ่ายเนี่ยมันจะไม่ใช่เลนส์ fix ตัวที่ผมใช้ประจำใน stream ที่แบบชัดๆ มันอาจจะหลังเบลอกว่าคมกว่า แต่ว่าไอ้เจ้าเลนส์ kit ที่มาอยู่กับกล้องเนี่ยมันก็มีการสั่นในตัวนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ดีกว่านะ คิดว่าเพราะว่าเวลาไปถ่ายข้างนอกมันก็ เรื่องระยะด้วยเรื่องอะไรด้วย ก็เดี๋ยวไปรอดูภาพกันนะครับ ดีครับ นี่คนจัดงาน
โอ้โหไลฟ์เลยอ่ะ
นี่แหละครับสถานที่ งานเริ่มกี่โมงบ่ายโมง
บ่ายประมาณบ่ายครับ
ตอนนี้เราเวลา ไม่โฟกัสอีกมีหน้าสวย เที่ยง
ดีฮะ
รออีกนิดหนึ่งอันนี้
ดีซีเองครับ
แอดมินอีกคนหนึ่ง
ดีซีเองจ้า
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง น่าจะมีคนมาเพิ่ม ไม่ก็อีกหน้าอีกชาติหนึ่ง ตอนนี้เตรียมงานอยู่ มีกิจกรรมน่าจะคล้ายๆกับอันเดิมก็คือแบบมีเปิดจิ๊กซอว์มีเปิดเกมทายคุณสมบัติ
เกมมี
ประมาณแฟนมันธุ์แท้
เดี๋ยวก็มีเกมเกมทายภาพวาดอีกเกมนึง
เยอะน่าจะมีเยอะแต่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาให้ พี่นุชครับ spoil กิจกรรมไหม
ใจเย็นๆตอนนี้กำลังตึกเลยโอ้โห โอ้ยงงกันใหญ่แล้วตอนนี้ ทำไงวะเนี่ย
ทำไงวะนี่คืออะไรวะพี่
คือว่ามันแบบโอ้โหเร่งรีบมากตอนนี้ รอสักครู่นะครับคนมากันเร็วมากเลยครับ
โอ้ขณะนี้
ถือว่า
ประมาณเที่ยงสามสิบเก้านาที
จริงก็ยังไม่ถึงเวลาแล้วมาแล้วแล้ว
เหลือยี่สิบนาทีจะทันหรือไม่
ทันละเสร็จละ เฮ้ยแล้วเราต้องปริ้นยังไงนะเฮ้ยเว็บไอไอนี่มันถ้าเราปริ้นถ้าเราปริ้นโดย PowerPoint นี่มันได้เลยปะ
ไอ้เนี่ยนะ
หุ้ยหมอนน่ารัก
เคย เคยได้ปะเคยทำได้ทำเป็นปะ
รางวัลครับ หุ้ยทำไมลายนี้มันดูสวยยังอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สวยยังอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็สวยอันนี้ไม่มีเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องมา แย่งกับคนดูปะเนี่ย
เฮ้ย ระวังของหายงานที่ต้องเตรียมหลายๆเรื่องพร้อมๆกันแบบนี้นะครับครั้งที่แล้วก็ถ้าใครเคยไปที่ชาบูก็จะรู้ว่า <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับร้านชาบูจัดให้หมดนะครับ อาหารได้ครบแล้วเนาะ
ป๋าครับ ดีครับ เนี่ยก็ป๋ามาทุกงานแต่งานที่แล้วป๋าไม่มา
แล้วป๋าติดติดต่างจังหวัด
ติดต่างจังหวัดนี้ไปทำอะไรป๋าหาเด็ก
นวด
ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย
มัน StarCraft มันต้องซ้อมมาเราหกถึงแปดชั่วโมงครับไม่งั้นมัน
แบบเรื่องทักษะ
ใช่ใช่ไม่งั้นมันจะตกเลยก็เลยหาเกมที่เล่นคนเดียวแล้วก็ใช้เวลา
คือ pro player คือความเก่งแล้วก็การ spend เวลาให้กับเกมผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็นำสิ่งที่แบบ pro player เอามาเราไปเรียนรู้เขาแล้วก็เอามานำเสนอเอามาสอนให้กับคนอื่นได้รู้มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า พี่นุชครับ
ครับผม
เป็นไงฮะหลังจากจบงานแล้ว
โหโล่งไปเยอะมากครับเมื่อคืนบอกตรงว่า <laughs> แทบไม่ได้นอนครับเมื่อกี้จำไอ้ใบนั้นไม่ได้ นึกไม่ได้ว่าตัวเองเขียนใบไหนลงไป
ไอ้ไปไหนมกหรืออะไร
ไอ้ tier หกเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
เออก็นะครับก็
ฝั่งนี้แอดมินเพจนะครับเรื่องเพจอะไรฮะ
บิสานรอบายเราเกอร์สัน
ใครที่แบบอยากดูในเรื่องก็ไปดูเพจนี้นะ ในเรื่องเข้มข้นมากของวาวลิงก์กับ Hearthstone ได้ดีเลยโอเคประทับใจ
ดีนะดูต้องเดี๋ยวต้องดู feedback เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู feedback ที่ทุกคนเขียนมาครับว่าอยากปรับตรงไหนทางเพจเราก็คืออยากจะทำให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของระยะเวลาวันสถานที่นะครับตัวขนาดของกิจกรรมรวมถึงพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรทุกอย่างครับวันนี้ทุกคน ทีมงานเหนื่อยมากมากๆเลยครับเพื่อให้ทุกคนมีความสุข นะครับ
โอเคไว้รอบหน้าถ้าใครที่แบบอยากจะมาก็ รอดูติดตามข่าว
โอเคครับยินดีมากครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อตะกี้เป็น vlog นะฮะที่ออกไปงาน Hearthstone แล้วก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่มาให้ดูนะฮะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายมาให้นะครับก็จะมีเพียงแค่บรรยากาศแล้วก็อะไรพวกนี้นะฮะตัวไมค์ก็คือเป็นไมค์ของกล้องเลย ก็เดี๋ยวในอนาคตคงต้องหาไมค์ต่อแยกให้มันเสียงดีกว่านี้นะครับเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างจะเก็บทุกอย่างเลยแล้วก็เสียงรบกวนค่อนข้างจะเยอะ นะฮะก็ ถือซะว่าเป็นการถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะฮะซับตัวงานอ่ะซับตัวงานก็สนุกนะครับค่อนข้างสนุกมากผมกลับมานี่คือแทบจะ โอ้สลบเลยนะฮะคือเหนื่อยมาก กิจกรรมต่างๆก็สนุกเหมือนเคยนะครับใครที่อยากจะมาร่วมในงานแบบนี้ก็รอติดตามในส่วนเสริมใหม่นะครับน่าจะประมาณเมษานะก็รอดูนะว่าจะจัดที่ไหนหรืออะไรยังไงนะครับแล้วก็มาเจอกันได้ที่งานนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ